ก็อย่างที่ทุกคนเห็นตะกี้นี้ ทีนี้เวลาฝึกเราจะ mix เราจะรวมท่า เราจะ combine มัน จัดมาเป็น combo ก็คือ 1. Double cross บางคนไปฝึกแบบนี้ double cross มา อย่างเงี้ย ช้าๆเงี้ยมันไม่ได้นะทำแบบ cross เงี้ยไม่ได้นะ ทำไม่เป็นผมเห็นหลายคนแล้ว เวลาทำ double cross หรือว่าการซ้อมเก็บท่าเนี่ยในแต่ละท่าเขาเรียกท่า basic พื้นฐานเนี่ย หลายๆคนนี่ ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อให้ถูกส่วน หรือ ไม่ได้เน้นในจังหวะที่ควรเน้น เหมือนกับเราเล่น weight อะแล้วเหมือนเรายกน้ำหนัก หรือบางทีเรา ออกกำลังกายแล้วเราไม่ได้เน้น อย่างเช่น เรายกน้ำหนักดันหน้าอก เราต้องการอกบน แต่เราไปดันอกต่ำมันจะโดนแต่อกต่ำไม่โดนอกบน เหมือนกัน สมมติว่าน้องไปเลี้ยงเนี่ยน้องต้องการ double crossover แต่น้องทำให้เร็วแค่เนี้ย ตรงหัวน้องน้องน้องโยกดอกแดกดอกแดกอย่างนี้สองงอแขนยังงออย่างนี้ สามไม่ได้ทำนิ้วเป็นพักเก็ตรอไว้แบบนี้ทำนิ้วตรงๆ ลูกขึ้นมาลูกฟรีอยู่กับมืออย่างนี้ ไม่ถูก เวลาเราทำเนี่ยเราต้องการความกระชับของบอลแล้วก็เราต้องการความแข็งแรงของบอลการที่จะสร้างจังหวะที่แข็งแรงของบอลได้ เราต้อง เคาะบอลให้ถูกหลักของมัน แล้วก็อย่างเช่น น้องลองสังเกตดู เวลาคนที่เขาเลี้ยงบอลจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ให้ใช้ข้อศอกกับนิ้วลงไปแล้วเหวี่ยงบอลแบบนี้ไม่ใช่ เขาจะใช้ตั้งแต่หัวไหล่หน้าอก ด้านบน หัวไหล่ แล้วก็ถักแขนทั้งแขน ในการกระดกบอลแล้วก็ใช้ปลายนิ้วช่วยเล็กน้อย สำคัญที่สุดตรงปลายนิ้ว เวลาคุมบอลมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะต้องเน้นๆได้ บอลต้องแรงระดับหนึ่ง ถ้ากว้างตัวก็ต้องนิ่งๆ เน้นได้ มันต้องแบบนี้เวลาเลี้ยง ไอ้กล้ามเนื้อที่เราต้องการสร้างเหมือนให้มันแข็งแรงขึ้นมันถึงจะแข็งแรง เสร็จปุ๊บพอเราใช้ทั้งแขนนี่ใช้ไปนิ้วช่วยหัวไหล่ช่วย เวลา control บอลนี่ บอลมันจะไม่ค่อย spin เพราะถ้าน้องไปใช้แต่ข้อมือสะบัดนี่ ทั้งข้อมือนี่ปลายนิ้ว follow ลูกมันจะหมุน ลูกมันจะหมุน เวลาส่งก็แค่ เอาปลายนิ้วกดบอล ปลายนิ้วเหมือนเราส่งเงี้ย เหมือนเราส่งแค่เนี้ยเห็นปะ เห็นไหม แขนไม่ได้งอไม่ได้งอแบบนี้เลี้ยงบอล แขนยืดออกไป แล้วเคาะ เสร็จปุ๊บ ที่เราต้องการก็คือ double crossover double crossover ก็คือเก่งด้านมือด้านนี้รอแล้วทำ double cross เนาะ double cross พอ double cross เสร็จปุ๊บ แล้วก็ attack เราก็ทำแบบนี้ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ดูนะ ผมไม่มีเวลาเลยนะวันนี้ผมมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว ผมหนีที่บ้านออกมาทำให้ เน้นดูนะมันจะเป็นอย่างนี้ เน้นรอ เน้นรอ เวลาซ้อมแบบนี้ทั้งซ้ายและขวา เน้นรอ เน้นรอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราพอเราถอยออกมา ถอยมาเป็น back step หรือจะเฉียงเฉียงออกมาเป็นกึ่ง side step นิดหน่อยก็ได้ เวลาเราเล่นเนี่ย ให้เรา lead แล้วเราก็ทำนี่ไอตอนนี้แหละก็คือที่เราทำแบบนี้ ฟุบฟุบปัก ฟุบฟุบปัก เรา finish move ผมให้ไปแล้วเนาะ เราเลี้ยงมาเราเลี้ยงบอลเหวี่ยงบอลมา ที่หัวแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเขาตามทันว่ะ เราก็เลยเร่งนิดนึง เร่งนิดนึงก็คือพอมาถึงตรงนี้ ให้น้อง attack ไปหน่อยนึงปุ๊บเหมือนจะไม่ทัน แล้วน้องก็ถอยออกมา แต่ไม่ใช่เดินเข้าไปนะบางคนเดินเข้าไปอย่างนี้ เลี้ยงเข้ามาปุ๊บแล้วก็ถอย เขาก็จะมีโมเมนตัมก็คือเขาจะขยับตามเรามา ถ้าขยับตามเรามาแบบนี้ก็คือ โอกาสที่เราเล่นนะมันจะต้องคนเก่งๆก็คือเหมือนเราเดินมาเงี้ย เหมือนเราเดินมาเงี้ยถอย แล้วก็ข้ามอันนี้คือโมเมนตัมดึงคนเข้ามาหาเรา แบบนี้อย่างนี้อีกเหมือนกัน กลับทางเดิมเนี่ยโมเมนตัมเดินเข้ามาหาเราแต่จังหวะนี้ก็คือ เราต้องการที่จะ push ให้เขาเข้าไปข้างในเพราะฉะนั้นตอนเราเลี้ยงมาเช่นผมเลี้ยงมาด้านนี้เนาะ ผมเจอเขาปุ๊บห่างหนึ่งคนนอนเหมือนจะข้าม แล้วก็ถอยออกมาเขาจะขยับเข้าไปข้างในเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นมาปุ๊บเวลาเราจะไปเราเร่งหน่อยนึง เหมือนเราจะข้ามแล้วเราก็ back ออกมาเพราะฉะนั้น เนี่ย อาการการวางท่าทางก็คือที่ไปแค่ไปกระทืบเส้น ให้ไปสไลด์ข้างแบบนี้มา ให้ไปกระโดดอย่างเงี้ย เนี่ยเอามาใช้แบบนี้ก่อน พอทีนี้พอเราถอยออกมาเสร็จปุ๊บที่เราจะเห็นแบบเราสอนเด็กน้อยเลี้ยงมา protect บอล ย่อลงไปที่ผมเคยให้ไปแล้วถอยนับ1นับ2ใช่ไหมเล่น lead ตัวมันจะต้องตรง ตัวมันจะต้องตรงเพื่อ สร้าง option ให้ตัวเอง หรือถ้าบางคนเก่งๆแล้วอาจจะไม่ต้องตรงก็ได้ อาจจะบิดตัวมาอย่างนี้เพื่อหลอกเขาแล้วก็ถอยออกมาอย่างนี้ก็ได้แต่ทีนี้ให้ทำตาม basic ก่อนเพราะว่ามันจะได้เติมจังหวะที่พอเวลาถอยมา1 2เพื่อมันจะได้จังหวะที่น้อง เขาเรียกว่า hesitation hesitation ก็คือกางขาออกปุ๊บแล้วก็เหมือนจะไปด้านนู้น แล้วก็ขยับออกได้มันจะเติมได้หลาย option กว่าโอเคสำหรับมือใหม่นะเข้าใจแล้วนะต่อไปเราให้ฝึกถอยใน1จังหวะแต่คนไหนมือใหม่จริงๆให้ถอย2จังหวะนะก็คือพอเราเลี้ยงเข้ามาจนถึงตรงนี้ใช่ไหมผมเริ่มจากตรงนี้นะจะไม่เสียเวลา ให้เคาะพร้อมวางบอลนี้ โดดออกมา1 2มายืน ใช่ไหมมือใหม่แล้ว double crossover double crossover เสร็จปุ๊บแล้วก็ ก้าว cross step เลี้ยงมาก่อน แล้วเข้าไป lay up นะ อย่าเพิ่งเล่นแบบอย่าเพิ่งเล่นท่าเยอะ อย่าเพิ่งให้ไป lay up ก่อนทีนี้ หลังจากนั้นพอเราทำท่าจังหวะนี้คล่องแล้ว สำหรับทีนี้ตัดมานะ สำหรับคนที่พอเล่นเป็นแล้วเลี้ยงมา ตั้งจังหวะนี้เคาะจังหวะนี้แหละก็คือเคาะอย่าเอาส้นเท้านำบางคนเคาะส้นเท้านำแล้วโดดออกมาไม่ถูกปลายเท้าจิกชี้ไปข้างหน้า เพื่อกระโดดออกมาได้ดูนะ ปุ๊บนี่มันจะสบายๆถ้าเอาหันเนี่ยสะโพกมันหันไปเงี้ยแล้วมันโดดมันจะเป็นการวิ่งถอยกลับแบบนี้ เวลา สวิตช์ขามา มันสวิตช์ยากเพราะฉะนั้นเอาปลายเท้าจิ้มออกไป เคาะออกมาบอลพยายามออกมาให้ยาวแต่ไม่ใช่ hop ดูบางคนทำแบบนี้ผม ปุ๊บยกตัวขึ้นขาตึงเย็ดเป็ดใช่ไหม พอเวลาตอนลงก็เป็นเสีย1จังหวะ2จังหวะ หรือบางคนทำจังหวะลงพื้นได้ก็จริงมันจะทำให้เป็นจังหวะ hop เขาจะกระโดดตามออกมามาชิดเราพอเราลอดขาหรือเราทำจังหวะข้ามเนี่ย มุมที่เราจะข้ามให้เป็นเส้นตรงมันจะไม่มีมันจะมาชิดแบบนี้ละ มันก็จะออกเป็นเส้นโค้ง ข้ามได้ เวลาข้ามได้เล่น1-1อาจจะข้ามได้แล้วไปปั๊ม แต่เวลาเข้าโซน ข้ามจะโดนเลเวล2ป้องกัน ไม่เอา เพราะฉะนั้นที่ให้เราซ้อมกันมาก็คือที่เราซ้อม นี่ที่คลิปที่ก่อนๆที่ผมไปทำนี่ก็คือจังหวะนี้แหละ เนี่ยก็คือไง มาตั้งให้เร็วสองขาย่อค้างไว้ บางคนก็เติมจังหวะแบบนี้ อีกก็ได้ก็เป็น เห็นไหมพอเข้าไปหน้านู้นกลับมา ก็เล่นข้ามทีนี้ทำยังไง พอเราถอยออกมาได้แล้ว ออกมายืนลีดได้แล้ว ให้เราเติมจังหวะอย่างเช่นให้เราเติมจังหวะ double crossover จากจังหวะนี้ crossover เราก็ไปฝึกมาแล้วก็คือ ลอดขา หน้ามองไปนู่น แต่คนไหน crossover ไม่ได้ที่ผมทำให้ดูตอนแรกก็คือ cross หน้าสำหรับเด็กมือใหม่ ก็ cross หน้าวางขาคู่ cross หน้าปุ๊บบางคนก็เติมจังหวะแจ๊บปุ๊บปุ๊บ ขาก้าวมาตัด มือเก็บทุกครั้งเพราะฉะนั้นเวลาทำดู พอเราถอยได้แล้วนะเราเข้าใจแล้วนะต่อมาพอมายืนขาคู่ เติมขานี้นิดนึง ใช่ไหมแล้วก็ก้าวขาเดิมก้าว ก้าวแต่อย่ายกตัวขึ้นนะผมทำให้ดูผมยกตัวขึ้นเฉยแต่เวลาทำจริงมัน ดึงโน้มไปเร็วๆหลอกก็โน้มไปเร็วๆ พร้อมวางบอลตอนไปตรงนี้แหละทีนี้ก็คือ ให้เราตั้งกลวยนี่ ให้มันอยู่เป็นเส้นตรง ตามที่เราซ้อมกันมาคือ4 ก้าว ดูนะ1 2 3 4 ก้าว ตรงนี้ตั้งเส้น3แต้ม เราพยายาม ทำให้มันเคยชิน ยิ่งไกลยิ่งง่ายนะ แต่ใกล้มาก มันก็จะเป็นอีกท่าหนึ่ง เราจำท่านี้ได้ไหม การที่เราดึงบอลค้างไว้ให้อยู่กับเรานาน ที่ไม่ว่าจะเป็นโค้ชที่ไหนสอนเพราะว่าเราจะมา delay รอจังหวะลงดูนะสมมติผม cross เสร็จปุ๊บผมเคาะจังหวะนี้แล้วผมรอ 9 1 2แล้วค่อยเอาลงพร้อมวางบอล ดูอีกทีหนึ่งนะผมจะเอามือถือบอลเลย เลี้ยงมา ถอยมาปุ๊บ double cross ปุ๊บเคาะไปปุ๊บ1 2ปุ๊บแล้วผมถอยยกข้าม การดึงบอลให้ได้ เพื่อรอจังหวะ สำคัญ ไม่ใช่ทำแบบนี้1 2ปุ้งปุ้งปุ้งขาต้องรอบอล ไอ้ที่จะข้ามได้ยังไง slow go แบบนี้ ที่ทำฝึกมาเอาไปใช้แบบนี้เลี้ยงมา slow go ซอยขา เลี้ยงมา slow go ทีนี้กรณีหนึ่งคือพอเราเลี้ยงเข้ามาปุ๊บแล้วพอเราถอยซึบ แล้วเขาขยับตามเข้ามาชิดโดยส่วนใหญ่ก็คือจะแบบนี้ก็คือเราก็ crossover แวว พอเรา crossover เสร็จปุ๊บจังหวะนี้แหละ ให้เราฝึก cross แบบนี้ทำงี้ให้ปุ้ง ปุ้ง ปุ้งใช่ไหมบางคนไปซ้อมมาเงี้ยแล้วแขนก็แงะแงะแล้วมือก็อย่างเงี้ยเงี้ยไม่ใช่ รับบอลจากข้างล่างรับบอลจากข้างล่างเพราะเราต้องการความเร็วในการเปลี่ยนทิศทางถ้าเรามารอข้างบนเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้มารอข้างบนไม่ต้อง เปลี่ยนได้ไหม ต้องอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเปลี่ยนเลยไม่ใช่ปุ้งแล้วเปลี่ยนไม่ใช่ ปุ้งแล้วเปลี่ยนเลย เราก็เลยต้องคุมบอลแบบนี้ปุ้งปุ้งใช่ไหมซ้อมมาแล้ว 2ฐานคุณจะต้องกว้าง เพื่อที่จะคุกคามเขา บางคนแบบปุ้งพอคอสไปปุ้ง กลับทางเดิมเพราะตัวเราขยับออกฐานเรากว้างมากพอดูนะ ปุ้ง ปุ้ง เขาขยับตาม วางฐานให้กว้าง ปุ้ง ปุ้ง เพราะฉะนั้นสำคัญที่เราซ้อมออกตัวมาจำได้ไหมที่ผมให้ถือบอล ออกตัว ให้เอาขาถีบนี่บางคนนี่โอ้โหเลี้ยงบอลคล่องสุดๆแล้ว เลี้ยงบอลคล่องมากขาตายตัวเราไปได้ไหม เนี่ยผมคอดมาเนี่ยบอลไปนี่ตัวผมตามไปเก็บกับบอลเนี่ย มันก็เล่นได้จังหวะ crossover เสร็จปุ๊บเคาะไปเนี่ย crossover กับตอนข้าม ระยะวางขากับตอนวางบอลนี่มันวาง cross step เนี่ยมันก็ต่างกัน มันไม่เหมือนกัน จนกว่าคุณจะซ้อมจนชินมันถึงจะเหมือนกัน เคาะไปรอ พอวางบอลแล้วกระโดดข้ามไปผมไม่โดดแล้วผมเหนื่อยทีนี้ trick อีกอันนึงก็คือ พวกเราเวลาเราทำเราต้องทำฝึกทำอย่างช้าๆก่อน เวลาเราทำสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ตอนเราจิ้มเข้าไปนี่ตอนเราได้เข้ามาในความเป็นจริงคือ สมมุติว่าเราได้บอลมาปุ๊บเราเหวี่ยงไปนี่ ให้อ่านขาหน้าเขาให้ดีๆ ไม่ใช่ว่ารีบออกไป ไม่ใช่นะ การเลี้ยวถอยมาเรา read เนี่ยเรา read เนี่ยท่าตั้ง read คือ attack attack คืออะไรโชว์ขาหน้าด้านนี้เข้ามาเนี่ย ลึกเข้ามาเกินไปเนี่ยเราเห็น key ด้านข้ามเนี่ย ก็ ไปเลยไม่ต้องทำเป็น crossover บางคนไม่ read ให้ผมนะ บางคนถอยออกมาเสร็จปุ๊บลนเกินไปไม่ใช่ ถ้าทำท่าชัด แล้วก็ทำท่าคม พอ crossover เสร็จปุ๊บโน้มเนี่ยพร้อมขาเนี่ยพร้อมออกตัวเนี่ยยังไงถีบจังหวะแรก ตอนเราถอยออกมาปุ๊บ มันข้ามอยู่แล้ว สองสมมุติเราออกมาปุ๊บแล้วเขาเหยียบด้านนี้ไม่ให้เราข้าม เขาไม่ได้เข้ามาลึกด้านนี้จนเกินไป เขาเหยียบออก เรามีโอกาสข้ามด้านนู้น แต่ไม่ใช่ให้รีบออก ให้เราเนี่ยจิ้มขาหน้าเขา ให้ชัดท่าจะต้องสวยปุ๊บเหมือนเราจะข้ามพอเราจิ้มปุ๊บเขาจะชะงัก ถึงเขาจะไม่ก้าวเขาจะชะงัก เพื่อกลับมาด้านนี้ถ้าเราทำสวยเวลาเราแป้ด้านนู้น มันจะเกิดอาการที่เรียกว่าเคลียร์ เคลียร์ก็คือเราเคาะบอลข้ามเข้าไปแล้วนี่ ด้านหลังอ่ะไม่มีคน เราต้องการอาการนี้เพราะว่าอะไร เพราะเราเป็นการ์ดตัวเล็ก คนไทยในการ์ดตัวเล็ก มันจะต้องเคลียร์เพื่อที่ไปเล่นด้านหน้า จะได้ไม่เจอ trap จะได้ออกซ้ายและขวาได้ เพื่อมีตัวเลือกให้เราได้เล่น เราจะได้เคาะเข้าไปปุ๊บ เพื่อที่จะทำ Pro-Hop ต่อหรืออะไรก็ตาม ทีเนี้ยถ้ามันไม่เคลียร์มัน trap มันก็ต้องออกด้านนี้ด้านเดียว เซนเตอร์ไม่อ่านได้เปรียบมันก็ต้อง pass attack เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียของน้องๆก็คือ น้องไม่สามารถทำให้มันเคลียร์แล้วบอกว่าข้ามได้ ข้ามได้แล้วออกด้านเดียว ถ้าเขาตั้งโซนไม่มีประโยชน์ ผมบอกคนที่เก่งๆที่อยู่ข้างในนะเขาถือว่าน้องล้มเหลวแล้วคือไงคุณก็ไม่ pass มันจะมีมุมที่ dead จ่ายไม่ได้ยังไงก็ pass ออกด้านที่มันจ่ายได้อยู่ดี หรือไม่ก็ด้าน weak side เขาก็รู้อยู่ดี เขาตั้งโซนเขาเล่นเป็น ตอนถอยก็ให้มีประสิทธิภาพ ถอยมาตั้งให้อ่านได้ ไม่ใช่ถอยมาแค่นี้แล้วก็ยืน ถอยมาแค่นี้ก็ยืนมีประโยชน์อะไร ถอยมานู่น ถอยมายาวๆ ให้ได้ read ทำมาช้าๆก่อน เลี้ยงมาเคาะ protect บอลออกมายืนขาคู่ crossover ไปดันเตงออก พอมาถึงตรงนี้ เคาะปุ๊บเก็บ ยกตัวขึ้น แล้วก็เล่นช้าๆทำช้าๆก่อน เก็บท่าให้ผมก่อน ทุกอย่างต้องคม ไปซ้อมมา